สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีแบ่งครึ่งอิฐบล็อกนะครับ ถ้าเราไม่มีลูกหมูตัดนะครับ อยู่หน้างานก็ บางทีงานเร่งด่วนนะครับ เราก่อไปแล้ว หน้างานไม่มีลูกหมูก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ครับ ไปดูกันครับ นี่ก็สมมุติอยู่หน้างานนะครับ ถ้าเราไม่มีลูกหมูตัดแบบเร่งด่วนนะครับ ให้หาเหล็กเส้นมาครับ สี่หุนก็ได้ แต่อันเนี้ยมันใหญ่ไปนิดนึง เพราะว่าของผมไม่มีสี่หุนครับ ก็ใช้เหล็กเส้นนะครับ อิฐบล็อกก็กะประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งของอิฐบล็อก แล้วก็ทุบเลยครับ สองฝั่งนะครับ ทุบแล้วก็พลิกอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยครับ อิฐบล็อกก็จะแบ่งครึ่งเลยครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราทุบอิฐบล็อกออกมาแล้ว ถึงมันจะไม่สวยนะครับ มันอาจจะไม่ตรง แต่ว่าเวลาเราใส่ปูนเข้าไปมันก็จะเต็ม เราก็ปาดให้เสมอนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ เวลาก่อยังไงก็ต้องใส่ปูนอยู่แล้วครับ ก็นี่ก็ถือว่าตรงนะครับ ถ้าทุบแบบใจเย็นก็อาจจะได้ดีกว่านี้ครับ ก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ แค่นิดหน่อยครับ เราก็ใส่ปูนไปมันก็เต็มครับ ลองเอาไปทำดูครับ ก็แก้ขัดได้ครับ รับรองได้ผล 100% เลยครับ เนี่ยครับ อิฐบล็อก ครึ่งก็อาจจะไม่สวยเท่าลูกหมูตัด แต่ว่าก็ถ้าจำเป็นหน้างานก็ดีเลยครับนี่ นะครับ มันก็ไม่ยากหรอกครับ ถ้าเราอยู่หน้างาน บางทีเราไปรับเหมาหรือว่าไปทำบ้านให้เขาแล้ว เราลูกหมูพังหรือเหตุฉุกเฉินอะไรเนี่ยครับ เราก็สามารถใช้วิธีนี้แทนได้นะครับ เพราะว่าเราหักครึ่งมาแล้วถึงมันจะไม่เรียบ แต่ว่าเราใส่ปูนเข้าไปมันก็พอดีนะครับ